ครับสวัสดีครับ พบกับผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะครับ คลิปนี้เรามาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำซับประดู่นะครับ ตำบลมิตรภาพอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา จะพามาดูที่ดินสวยๆอีกหนึ่งแปลงนะครับแปลงนี้ หันหน้ามาทางอ่างเก็บน้ำซับประดู่นะครับสามารถมองเห็นวิวของอ่างเก็บน้ำซับประดู่อย่างชัดเจนนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูภาพมุมสูงบริเวณรอบๆนะครับของอ่างเก็บน้ำ แปลงที่จะพามาดูในวันนี้นะครับ จะอยู่ติดกับถนนคอนกรีตนะครับบริเวณนี้นะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับมีเนื้อที่ทั้งหมด สิบเอ็ด ไร่ หนึ่ง งาน ห้าสิบสอง ตารางวา หน้ากว้างอยู่ที่ สี่สิบห้า เมตรนะครับลึกเข้าไป สี่ร้อยห้าสิบ เมตร ท้ายแปลงที่ดินนะครับจะอยู่ติดกับชายเขาเลยนะครับ นี่นะครับคือรูปแปลงที่ดินที่จะพามาชมในวันนี้ ที่ดินแปลงนี้มีไฟฟ้ามีประปานะครับผ่านหน้าแปลงที่ดินพร้อมเลยนะครับ แปลงที่ดินหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ที่ดินแปลงนี้จะอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล สองร้อยห้าสิบสาม เมตรนะครับ เป็นที่สูงนะครับอยู่ติดกับชายเขาเลยนะครับ ด้านท้ายแปลงนะครับจะมีความกว้างอยู่ที่ สี่สิบ เมตรนะครับอยู่ติดกับแนวเขตแนวต้นไม้นะครับบริเวณนี้เลยนะครับ พื้นที่บริเวณรอบๆนะครับบริเวณด้านท้ายแปลงก็จะเป็นทางผ่านไปยังตัวหมู่บ้านนะครับที่เรามองเห็นเป็นถนนคอนกรีตนะครับเข้าไปยังตัวหมู่บ้าน ลักษณะของแปลงที่ดินนะครับจะมีลักษณะ สโลปนะครับจากด้านท้ายนะครับลงไปยังด้านหน้านะครับ บริเวณนี้จะมีลมพัดแรงทั้งวันนะครับ เนื่องจากเป็นแปลงที่ อยู่ติดกับชายเขาเลยนะครับ เป็นที่โล่งๆนะครับปัจจุบันนี้ให้ชาวบ้านนะครับ เช่าปลูกมันสำปะหลังอยู่นะครับ อยู่ในเขตพื้นที่บ้านหนองขามนะครับตำบลมิตรภาพอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา ห่างจากอนามัยหนองจอกมาประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับ โรงเรียนบ้านหนองขามนะครับห่างจากที่ดินแปลงนี้ไปประมาณ สามจุดห้า กิโลเมตร อบต.มิตรภาพนะครับอยู่ห่างจากนี้ไป สี่ กิโลเมตรนะครับ ที่ดินแปลงนี้จะอยู่ห่างจากถนนมิตรภาพนะครับเข้ามาประมาณ หก กิโลเมตรนะครับ อยู่ใกล้กับจุดตัด ของถนนมิตรภาพนะครับตัดกับ ถนนสีคิ้วชัยภูมินะครับหมายเลขสองศูนย์หนึ่ง นี่นะครับจะเป็นบริเวณด้านหน้าแปลงที่ดินจะอยู่ติดกับถนนคอนกรีตบริเวณนี้นะครับ ด้านท้ายแปลงและด้านข้างจะอยู่ติดกับ ชายเขาเลยนะครับ ดินลักษณะจะเป็น ดินสีแดงนะครับสามารถ มาเพาะปลูกได้นะครับทำเป็นสวนผลไม้ได้สร้างที่อยู่อาศัยได้นะครับมีไฟฟ้ามีประปา ผ่านหน้าแปลงที่ดินเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชม พื้นที่ด้านหน้านะครับ เป็นภาพถ่ายภาคพื้นดินนะครับ จะสังเกตจาก ใบไม้และยอดไม้นะครับบริเวณนี้จะมีลมพัดแรงทั้งวันนะครับอากาศดีมาก ด้านนี้จะเป็นทางด้านฝั่งตรงกันข้ามกับแปลงที่ดินของเรานะครับ จากการเปรียบเทียบราคานะครับที่ดินบริเวณนี้จะขายกันอยู่ที่ ไร่ละ หนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับ ท่านใดที่เดินทางมาดูแปลงที่ดินสามารถเปรียบเทียบราคาได้นะครับ แปลงของเราจะขายกันที่ราคาไร่ละ หนึ่งล้านสองแสนบาทแค่นั้นเองนะครับ สามารถมาเปรียบเทียบราคาได้เลย แนวเขตที่ดินจะอยู่บริเวณ เสาไฟนะครับที่มีต้นไม้อยู่บริเวณนี้นะครับจะเป็นพุ่มมะขามเทศนะครับ ตรงเข้าไปข้างในนะครับสี่ร้อยห้าสิบเมตรไปจนถึง ชายเขาที่อยู่ด้านท้ายนะครับ จุดเริ่มต้นนะครับจะอยู่บริเวณเสาไฟบริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับจะเป็นสถานที่ออกกำลังกายนะครับของคนในชุมชนและชุมชนใกล้เคียงนะครับสามารถ มาวิ่งออกกำลังกายนะครับปั่นจักรยานรอบๆอ่างเก็บน้ำซับประดู่ได้นะครับ แนวเขตที่ดินนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับ จะอยู่บริเวณแนวต้นเสาไฟฟ้านะครับแปลงนี้จะมีหน้ากว้างอยู่ที่ สี่สิบห้า เมตรนะครับ หรือประมาณหนึ่งช่วงเสาไฟฟ้า ห่างจากที่ว่าการอำเภอสีคิ้วมา สิบสาม กิโลเมตรนะครับ บิ๊กซีสีคิ้วนะครับ ตลาดสดอำเภอสีคิ้วนะครับ ห่างจากนี้ไป สิบสาม กิโลเมตรนะครับ ด้านนี้จะเป็นแนวเขตที่ดินนะครับ ทางด้านทิศใต้นะครับ จะอยู่บริเวณเสาไฟฟ้าบริเวณนี้นะครับ เป็นถนนคอนกรีตที่สามารถ ปั่นจักรยานหรือวิ่งออกกำลังกายได้รอบเลยนะครับ วิ่งเข้าไปทางหมู่บ้านก็ได้ หรือจะวิ่ง รอบๆอ่างเก็บน้ำซับประดู่ก็ได้นะครับ ท่านใดสนใจสามารถขอพิกัดเดินทางมาดูแปลงที่ดินได้นะครับ ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ให้ไว้จะเป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะครับ แปลงนี้เจ้าของที่ดินตั้งราคาขายไว้ที่ไร่ละ หนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับ สามารถต่อรองราคากับทางเจ้าของได้นะครับ ราคานี้ทางเจ้าของที่ดินออกค่าใช้จ่ายในการโอนกรรมสิทธิ์ให้ทั้งหมดนะครับ สามารถมาเปรียบเทียบราคากับที่ดินบริเวณใกล้เคียงได้เลยนะครับ แปลงของเราจะขายถูกกว่านะครับ ที่เรามองเห็นจะเป็น ภูเขาที่อยู่ด้านท้ายแปลงนะครับ ห่างจากถนนมิตรภาพนะครับ เข้ามาอีกประมาณ หก กิโลเมตรนะครับ จะผ่านหน้าอบต.มิตรภาพนะครับ มาถึงแปลงที่ดินของเราอีกประมาณ สี่ กิโลเมตรนะครับ ลักษณะของดินนะครับจะเป็นดินร่วนนะครับ ดินออกมีสีแดงนะครับ เหมาะแก่การเพาะปลูก ปลูกเป็นผลไม้ปลูกพืชผักได้นะครับ บริเวณนี้สามารถมาสร้าง ที่อยู่อาศัยได้นะครับ ทำเป็นรีสอร์ทได้นะครับ ที่ดินแปลงนี้เป็นแปลงที่มีวิวสวยบรรยากาศดีนะครับ ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยทุกอย่างนะครับ ด้านหน้าเป็นวิวแม่น้ำ ด้านท้ายเป็นวิวภูเขานะครับ ที่ดินจะ slope จากด้านท้ายลงมายังด้านหน้านะครับ ท่านใดต้องการที่จะเดินทางมาดูแปลงที่ดินนะครับ สามารถทักไลน์นะครับ ขอพิกัดเดินทางมาดูแปลงที่ดินได้นะครับ สำหรับรายละเอียดของที่ดินแต่ละแปลงนะครับ จะมีรายละเอียดไว้ใน description นะครับ ของแต่ละคลิปเลยนะครับ ผมได้ลงรายละเอียดไว้ให้ทั้งหมดแล้วนะครับ สามารถกดเข้าดูได้นะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ